คุณผู้ชมคะปัญหาเรื่องของคนไร้บ้านเนี่ยถือว่าเป็นปัญหาสำคัญนะคะที่ผู้นำสหรัฐต้องเร่งแก้ไขและแน่นอนเรื่องนี้จะเป็นประเด็นร้อนที่ผู้นำสหรัฐเนี่ยต้องไปสู้ศึกชิงตำแหน่งประธานาธิบดีในการเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นในปลายปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะคะนอกจากโจไบเดนเนี่ยที่ประกาศว่าอยากจะเป็นตัวแทนของเดโมแครตลงชิงตำแหน่งอีกหนึ่งสมัยนะคะก็ยังต้องจับตามองไปที่โดนัลด์ทรัมป์ค่ะหลังก่อนหน้านี้นะคะอดีตประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขากวาดคะแนนเสียงชัยชนะในการเลือกตั้ง primary ในรัฐนิวแฮมเชียร์ได้สำเร็จค่ะสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ในการเลือกตั้งขั้นต้นของสหรัฐนะคะแล้วก็ประกาศพร้อมจะลงศึกเลือกตั้งสู้กับประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐคนปัจจุบันที่มีคะแนนความนิยมจากกลุ่มผู้สนับสนุนเนี่ยไม่แพ้กันเลยทีเดียวขณะเดียวกันค่ะนิกกี้เฮลี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งคู่แข่งชิงตำแหน่งจากพรรครีพับลิกันนะคะที่ตอนนี้ก็ยังไม่ยอมถอยเดี๋ยวเราจะไปติดตามรายงานเรื่องนี้จากคุณดิษฐลดาวิชัยดิษฐรายงานมาจากสหรัฐอเมริกาค่ะ
สนามเลือกตั้งขั้นต้นแบบ primary สนามแรกที่รัฐนิวแฮมเชียร์เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาทำให้เห็นแล้วว่าชาวรีพับลิกันเรียกร้องผู้นำแบบทรัมป์ให้กลับมาเป็นตัวแทนในการต่อสู้ในสนามเลือกตั้งครั้งนี้ อดีตประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่อีกครั้ง ทรัมป์เป็นคนแรกที่ไม่ได้ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีแต่สามารถเอาชนะการเลือกตั้งขั้นต้นในสองรัฐแรกคือรัฐไอโอวาผ่านการเลือกตั้งดั้งเดิมแบบคอคัสและรัฐนิวแฮมเชียร์จากการเลือกตั้งขั้นต้นแบบ primary เกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในรัฐนิวแฮมเชียร์ทรัมป์ได้คะแนนไปถึง ห้าสิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ได้ตัวแทนพรรคเพิ่มไป สิบสอง คน รวมในตอนนี้แล้วได้ delegate สามสิบสอง คนด้านคู่แข่งหนึ่งเดียวอย่างนิกกี้ฮาลีอดีตผู้ว่าการรัฐเซาท์แคโรไลนาได้คะแนนอยู่ที่ สี่สิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ได้ delegate ไปเพิ่ม เก้า คน รวมเป็น สิบเจ็ด คน ขณะที่รอนเดอซันติส ผู้ว่าการรัฐฟลอริดา ผู้คว้าอันดับที่สองในการประชุมคอคัสครั้งที่แล้ว ประกาศยุติแคมเปญของตนเอง พร้อมหันไปสนับสนุนทรัมป์ด้วยความล้มเหลวในแคมเปญของตนที่จะเข้ามาเป็นตัวแทนทรัมป์
We've won almost every single poll in the last three months against crooked Joe Biden. Almost every poll. And she doesn't win those polls. And just a little note to Nikki. She's not gonna win. She's not gonna win.
คำกล่าวกราวพุ่งเป้าโจมตีนิกกี้ฮาลีคู่แข่งหญิงคนสุดท้ายจากพรรครีพับลิกันของทรัมป์แสดงให้เห็นว่าเธอยังคงโดดเด่นในสนามเลือกตั้งแคนดิเดตด้วยแคมเปญความเป็นผู้นำอนุรักษ์นิยมรุ่นใหม่ เสนอตัวที่จะก้าวข้ามผ่านความดราม่าทางการเมือง ซึ่งฮาลีเองคาดหวังว่ารัฐนิวแฮมเชียร์จะเป็นรัฐที่เธอสามารถเอาชนะทรัมป์ได้ แต่เธอกลับทำคะแนนได้ไม่ถึงครึ่งในกลุ่มผู้สนับสนุนอิสระที่ยังไม่ตัดสินใจ และได้รับคะแนนโหวตจากผู้สนับสนุนพรรคจากเดโมแครตกว่า หกเปอร์เซ็นต์ แต่แรงสนับสนุนนี้ยังคงตามหลังทรัมป์อยู่ถึง สิบเอ็ด จุด ซึ่งทรัมป์สามารถกวาดเสียงจากผู้สนับสนุนพรรคฝ่ายริพับลิกันอนุรักษ์นิยมสุดโต่งได้อย่างมั่นคง ทำให้ทรัมป์มั่นใจและประกาศสู้ศึกรีแมตช์กับโจไบเดน
New Hampshire is first in the nation. It is not the last in the nation. This race is far from over. There are dozens of states left to go. And the next one is my sweet state of South Carolina.
นิกกี้ ฮาร์ลีย์ออกประกาศพร้อมเดินหน้าสู้ในสนามต่อไปจนกว่าจะถึง Super Tuesday ในเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้ ซึ่งจะมีการเลือกตั้งขั้นต้นพร้อมกันถึง สิบห้า รัฐและ หนึ่ง เขต สนามรบถัดไปของเธอคือรัฐเซาท์แคโรไลนาที่ฮาร์ลีย์เกิด และเป็นผู้ว่าการรัฐถึง สอง สมัย แต่คะแนนความนิยมของเธอนั้นยังไม่สามารถสู้ทรัมป์ได้ คาดว่าจะมีตัวแทนจากพรรครีพับลิกันออกมาเรียกร้องให้ฮาร์ลีย์ถอนตัวจากการแข่งขันครั้งนี้ การเลือกตั้งแบบ primary ในรัฐนิวแฮมเชียร์ต่างจากการประชุมคอคัสในรัฐไอโอวาที่จะมีการรวมตัวประชุมกันตามเวลาที่กำหนด แต่การเลือกตั้งแบบ primary เองจะเป็นการจัดคูหาเลือกตั้ง หากจะลงคะแนนในพรรครีพับลิกันจะต้องมีการขึ้นทะเบียนผู้สนับสนุนพรรคหรือขึ้นทะเบียนเป็นผู้สนับสนุนอิสระภายในกำหนดตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้ว ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจะได้รับบัตรโหวตแคนดิเดตจากพรรครีพับลิกันเพื่อลงคะแนนเสียงให้กับแคนดิเดตที่ตนชื่นชอบ และนำบัตรไปใส่ในเครื่องนับคะแนน ซึ่งจะรายงานผลตรงไปสู่รัฐบาลท้องถิ่นแบบเรียลไทม์ ดิฉันได้มีโอกาสพูดคุยนะคะกับนิกวิลเลอร์ผ่านทางโทรศัพท์ค่ะ ซึ่งเขาเป็นผู้สนับสนุนฝั่ง ริพับลิกัน ที่อาศัยอยู่ในรัฐเวอร์จิเนียค่ะ โดยนิกนะคะได้แสดงความคิดเห็นว่าชัยชนะของโดนัลด์ทรัมป์ใน สอง state แรก สอง รัฐแรกในการแข่งขันเลือกตั้งขั้นต้นนั้นนะคะ เป็นการเรียกร้องให้โดนัลด์ทรัมป์นั้นกลับมาฟื้นฟูเศรษฐกิจของอเมริกาอีกครั้งค่ะ
Who are Republican, but more people who are willing to speak up. Mm-hmm. Um, because if you want to work in in government around here, you don't want that on your record. For me, I just don't see another option. We've seen what the last four years did. The United States is pouring billions of dollars into overseas wars right now, something that Trump, who some of whom uh, hold master's degrees, they're voting for Trump, even though they don't like how he talks. They like the results that he brings.
I don't know. I mean, I think it's kind of concerning, but um, I guess we still have to wait and see like what happens with like his criminal charges.
Mm-hmm.
If he comes back and wins, I think that's like I think that's like really terrible for like the country. I think he very easily could like claim that he doesn't want to leave. See if there's a better option, I guess. But mm-hmm. typically I do tend to go with the Democratic person who gets the nomination. So usually I vote Democrat just because like they have the best chance of beating him.
นอกจากนี้รัฐบาลท้องถิ่นในรัฐนิวแฮมเชียร์ยังคงดำเนินการเลือกตั้งแบบ primary ของพรรคเดโมแครตอีกด้วย เพราะตามหลักกฎหมายการเลือกตั้งของรัฐนิวแฮมเชียร์จะต้องเป็นรัฐแรกในการจัดการเลือกตั้งแบบ primary ของสหรัฐ แม้ว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งพรรคเดโมแครตแห่งชาติได้ตัดสินใจไม่ส่งชื่อประธานาธิบดีโจไบเดนให้อยู่ในบัตรเลือกตั้งที่รัฐนิวแฮมเชียร์ก็ตาม หนังสือพิมพ์วอชิงตันโพสต์ตีพิมพ์ว่าอาจจะเป็นเพราะรัฐนิวแฮมเชียร์มีจำนวนประชากรที่ขึ้นทะเบียนเป็นอิสระมากเกินไป อาจทำให้ผลโหวตแคนดิเดตอย่างไบเดนออกมาไม่น่าพอใจ และส่งผลกระทบต่อคะแนนโหวตในรัฐอื่นๆที่จะตามมา ทำให้ตัวแทนจากพรรคเดโมแครตต้องออกมาแก้เกมด้วยการส่งแคมเปญเขียนชื่อไบเดนในบัตรเลือกตั้ง Write in Joe Biden ในหนึ่งสัปดาห์ก่อนการเลือกตั้งและส่งผลให้ไบเดนเอาชนะตัวแทนแคนดิเดตจากเดโมแครตที่มีชื่ออยู่ในบัตรเลือกตั้ง เอาชนะได้ถึง หกสิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ดิษลดาวิชัยดิษฐ รายงานจากกรุงวอชิงตันดีซี สหรัฐอเมริกา